อย่าตกเป็นทาสของกฎเกณฑ์ นั่นคือการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น โดยเป็นคำคมนะครับของ Steve Jobs ที่สะท้อนแนวคิดเรื่องอิสรภาพทางความคิดและการใช้ชีวิตตามเส้นทางของตนเอง ไม่ใช่ตามมาตรฐานที่สังคมกำหนดไว้ หลายคนปล่อยให้เสียงของผู้อื่นมาควบคุมชีวิตทำตามความคาดหวังของครอบครัว หรือสังคมโดยไม่ตั้งคำถามนะครับ แต่ Steve Jobs เชื่อว่าการกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะล้มเหลว และกล้าที่จะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเองนั้น จะนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง โดย Steve Jobs นะครับคือผู้ร่วมก่อตั้ง Apple นะครับและเป็นหนึ่งในนักนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกด้วยผลิตภัณฑ์อย่าง iPhone iPad และ Mac นะครับ โดยเกิดในปี 1955 และเติบโตมาโดยมีความหลงใหลในเทคโนโลยี แม้จะเคยลาออกจากมหาวิทยาลัย และถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตนเองก่อตั้ง แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ Steve Jobs ยังเชื่อมั่นในเส้นทางของตนเอง และนั่นก็ทำให้เขากลายเป็นตำนานของวงการเทคโนโลยี
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ